สนใจซื้อขาย ไอ ดี เพจพี่เลยครับผมมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คน สนใจซื้อขาย ไอ ดี ราคาถูกต้องเพจพี่เลยครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาดูได้นะครับผม ครับสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมก่อนตัวเกมจะปรับปรุงพรุ่งนี้นะครับผมก็คืออัปเดตนั่นเอง ก็ใครสนใจ ไอ ดี ไหนก็เข้ามาดูในเพจพี่ได้เลยนะครับผมมี ไอ ดี หลักสิบถึงหลักร้อยครับผมหลักร้อยถึงหลักพันนะครับผมโอเค ตอนนี้พี่ก็จะมารีวิวงบ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ไอ ดี นี้เลยนะครับผมสวยๆฮะโหนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับผม บอกเลยว่าสวยมากฮะใครสนใจ ไอ ดี ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม บอกเลยว่า แน่นๆครับผมคุ้มมาก ไอ ดี นี้ใครได้ไปเอาไปทำกำไรต่อได้แน่นอนครับผมเกเพิ่มเติมก็ถือว่ามีตึงๆเต็งๆแน่นอนฮะ โอเคครับผม ก็ ถามว่ามันคุ้มไหมคุ้มแน่นอนครับผม ไอ ดี แบบนี้นะฮะกองหน้าคู่หายากครับผมกองหน้าคู่สมัยนี้แบบ Showtime นะครับผมก็มีประธานเป้นะครับผมเป็นตัวสำรอง ถ้าใครสนใจอยากเล่นตัวไหนก็มีพร้อมให้เปลี่ยนลงทุกตัวแน่นอนครับผม โอเค บอกเลยว่า สวยจัดครับผมแล้วก็มาดู full team อีก full team หนึ่งนะครับผมเป็น full team เขียวนะครับผมแต่ก็ขาดสามตัวครับผมก็ไม่ได้เขียวมากครับผม โอเคก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมก็มี full team แมนยูนะครับผม ครบ ครบน่าจะครบเออครบเซตเลยแต่มันไม่ใช่ตัว future นะครับมันเป็นตัวนักเตะ ที่ธรรมดาบางตัวนะเออก็มาดูกันเลย ก็ถือว่าสวยอยู่ครับผม มีมาคัสแรดฟอร์ดพวกนี้อยู่นะครับผม เออ full team แมนยูแบบสายปั้นทองอ่ะสายไล่ล่าทองนะครับผม ต้องมี full team สักอย่างน้อยเจลีกหนึ่งทีมแล้วก็ ทีมทั่วไปแบบนี้อีกหนึ่งทีมนะครับผมค่อยไล่ล่าทองได้นะครับผมโอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็มาดูเพิ่มเติมครับผมมีลีเอเนลเมสซี่นะครับร่างปารีสนะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดนะครับผม โอ้โหลามอสก็มีนะครับผมกองหลัง เด เค อาร์ ครับผม ใครสนใจก็ คลิกลิงก์เลยนะครับผมก่อนตัวเกมจะอัปเดตพรุ่งนี้นะครับผมใครสนใจก็รีบมาซื้อเลยนะครับผม ไอ ดี มีอีกเยอะครับผมหลักร้อยฮะหลักสิบก็มีครับผมก็เข้าไปดูก่อนได้นะครับผม ในเพจพี่เลย เนี่ยฮะ ไอ ดี นี้สวยๆฮะหน้าคู่สวยมาก ใครสนใจต้องจัดแล้ว คุ้มราคาจริงฮะสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องพี่ด้วยแล้วกัน บ๊ายบายครับผมไปเจอกันคลิปหน้า